สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ก็เจอกันอีกเหมือนเดิม กับช่องเอกสายหมุนแบบนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นฮอลูกค้ากับ Devil สามแปดศูนย์ สีเหลืองนะครับที่ ในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผม ได้ถ่ายไว้ด้วยนะฮะก็คือในในขั้นตอนของการประกอบ นะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วแล้วก็ตอนนี้ของของจากลูกค้าเนี่ยก็คือ มาถึงแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี ที่เห็นเห็นเลยก็จะมีในส่วนของวิทยุนะครับเป็น ที สิบ เอ ที สิบ นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น servo card สามตัวนะครับ นี่ครับ servo card สามตัว กล่อง K-bar เหลือง แล้วก็จะเป็น servo card กันหางด้วยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะบินเป็นแบบ ระบบธรรมดานะครับ speed ก็เป็น Hobby Wing นี่ครับ อยู่ทางด้านนี้ ตอนนี้ก็ของก็มาถึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการ ติดตั้งชุดไฟกับตัวลำลำนี้กันเลย สำหรับใครที่มองหานะครับกับ ฮอ Devil สามแปดศูนย์ หรือว่าจะเป็น สี่สองศูนย์ ก็ตอนนี้ของมีนะครับ ของมีพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงชุดไฟแล้วนะฮะ อันดับแรกที่ผมจะลงนะฮะก็จะเป็น servo ยก pitch นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องถอด arm ออกก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม หรือกดไลค์หรือกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กับเอกสายหมุนวันนี้มากับสามแปดศูนย์นะครับหลังเวลาหลังเลิกงานนะครับวันนี้ วันนี้ก็จะเป็นวันพุธ วันพุธที่หกนะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ สีนี้ ไม่แน่ใจว่าจะมีอยู่หรือเปล่า นะครับถ้าใครสนใจก็สั่งอยากได้สีนี้ก็บอกกันได้เลยนะครับ สำหรับ servo ยก pitch นะครับ ของลำนี้ก็จะเป็นของกลาส เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้แบบ servo ดีๆไปเลยก็จะจบเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใช้แบบว่าไม่ค่อยดีมันก็จะไม่จบนะฮะ ก็จะต้องมาอัพ มาเปลี่ยนกันใหม่นะครับ มาหา servo ดีๆใช้ แต่จริงๆแล้วถ้าเราแบบจัดดีๆทีเดียวเลยก็คือจบจบจุกแต่เจ็บเลยนะฮะ ทีเดียวจบเลย servo การ์ดที่ใส่อยู่ในลำเนี้ยก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินแบบนี้นะฮะ มันใช้ไฟได้ถึง แปดจุดสี่ แบบบิน สาม ดี นี่หายห่วงเลยนะฮะ แล้วก็ มีความแม่นยำค่อนข้างที่จะ สูงนะครับ เวลาเข้าท่าต่อท่าเนี่ย ถ้าคนบิน สาม ดี แบบต่อเนื่อง หรือว่าจะบิน hop เดินทางเงี้ย เราจะรับรู้ได้เลยว่าฮอเราเนี่ยมันติดนิ้วนะครับ มันติดนิ้วคืออาการมันแบบ มันจะไม่โยเยนะฮะ แล้วก็ควบคุมฮอควบคุมง่ายด้วย ควบคุมง่ายแล้วก็แม่นยำนะครับ แล้วก็ทน ทนก็ทนในระดับหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดเราบินตกอย่างเงี้ย เราใช้ arm หัก มันก็จะ save servo ไปได้เยอะนะครับ แต่ถ้าเราใช้ arm แบบว่า เป็น arm เดิมๆของมันอันนี้มันก็ต้องแล้วแต่ว่าเราตกแรงตกไม่แรงหรือยังไงนะครับ บางที เราอาจจะตกแบบว่า เบาๆ เบรแตกนิดนึงนะครับ แต่ servo ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราตกแรงๆบางทีฟันเบสขาดอย่างเงี้ย servo อาจจะมีอาการแบบ เฟือง เฟืองขาดก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ มันก็แล้วแต่ว่า แล้วแต่เวรแต่กรรมว่างั้นเถอะ <laughs> ตกแต่ละที เออเนี่ยมีมีหลายคนมาถามผมนะว่า ตกแต่ละครั้งอ่ะต้องจะต้องจะต้องเสียเงินอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ผม บอกตรงนี้เลยนะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าการที่เราเล่นฮอเนี่ยแล้วฮอเราตกอย่างเงี้ย มันไม่มีมันไม่มีอะไรมันจะบอกได้นะครับ ว่าจะมีอะไรเสียหายบ้างนะครับ เราไม่สามารถจะคาดการณ์ได้ เหมือนเวลาที่เราขับรถนะฮะรถเราล้มหรือรถชนอะไรเงี้ย ก็ถามว่าชนรถชนรถล้มแต่ละครั้งเนี่ย ค่าซ่อมเท่าไหร่ เราก็ไม่รู้นะฮะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าเราจะชนหนักชนเบาแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็แล้วแต่ นะครับ มัน มันจะอยู่ที่ว่าเราตกแบบไหน ตกแรงไหมตกไม่แรงตกกับพื้นปูนหรือตกกับพื้นหญ้าพื้นดินพื้นหินลูกรังหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ นะครับแต่แต่สิ่งที่ตกไปแล้วเนี่ยแล้ว safe ได้อย่างดีก็น่าจะเป็นตกที่แบบเป็นพื้นหญ้านะครับ มันจะนุ่มๆนะครับมันจะมันจะไม่ค่อยแบบว่า แข็งเท่าไหร่ถ้าเราตกบนพื้นปูนอย่างเงี้ยยังไงก็ แข็งกับแข็งเจอกันครับเบสแตกเบสพังชุด head กระจายถ้าตกแรงๆก็พังหมดอะไรก็พังนะฮะแต่ถ้าเราตกเราเราเล่นในทุ่งนาอย่างเงี้ย นะครับเราเล่นในทุ่งนาก็ พอล่วงในในในนาข้าวก็แฟบเสียบเข้าไปก็ฮออาจจะไม่เป็นไรเลยก็ได้นะครับ มันก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่า สถานที่ที่เราเล่นแล้วแล้วมัน safe ฮอมากที่สุดก็คือน่าจะเป็นนาข้าวนะครับ นาข้าวเนี่ยคือ ถ้าคนที่เล่น สาม ดี เก่งๆเนี่ยก็เล่นแบบยอดยอดข้าวได้เลยนะฮะ เพราะว่าตกมาแต่ละทีก็ไม่เป็นไรนะฮะ เจ็บน้อย ตอนนี้ผมก็ติดตั้ง servo เสร็จแล้วนะครับ servo ยกพีทนะครับก็เหลือแต่กล่องแล้วก็ servo กันหางแล้วก็ speed ถ้าเราเล่นกล่องอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับ โอกาสที่มันจะเออแทบจะไม่มีเลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นกล่องควบคุมมันไม่ได้เป็นแบบ จี พี เอส นะครับ ทีนี้ในส่วนของ servo กันหางนะครับก็จะจะใส่แบบแบบนี้นะฮะ วันนี้ก็มาแบบบ้านๆนะฮะก็คือใช้กล่อง อย่างเงี้ยแหละ <laughs> ง่ายดี <laughs> โต๊ะเอาไปโต๊ะเอาไปวางคอมไว้แล้วนะฮะ ก็เลยไม่มีไม่มีโต๊ะใช้เดี๋ยวต้องไปซื้อโต๊ะเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวต้องถอด อาร์มออกก่อนนะครับ เพราะว่าไอตัวสามแปดศูนย์เนี่ยเวลาใส่ servo ใส่ arm เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะง่าย เพราะว่ามันจะเห็นตรง arm เลยนะฮะแล้วเราก็เอาไขควงเนี่ยแทง แยงเข้าไปนะอันนี้จะเป็นด้านตูด อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับเราก็วาง ไอ้ตรงนี้ให้มันอยู่ท้ายๆหน่อยโดยวางแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ วางแบบนี้แล้วก็จะไอ้ตรงนี้ก็จะหันออกมาแล้วก็จะสามารถที่จะ ตั้งอาร์ม ได้นะครับ Arm Servo นะครับ ตั้ง Arm Servo ได้ ช่วงนี้ก็สถานการณ์ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะ ยังไงก็ดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะครับ ก็ ใส่แมสล้างมือนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างนะครับ จำสามคำนี้ไว้นะครับ ใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่างกันเข้าไว้นะครับ ไอ้ตรงไหนที่มันเป็นที่ชุมชนแออัดเราก็อย่าไปนะครับ มันเป็นพื้นที่เสี่ยง แต่ถ้าเกิดเราจำเป็นต้องไปจริงๆ มันไม่มีทางหลีกเลี่ยง เราก็ต้องป้องกันตัวเองให้มากที่สุด ใส่หน้ากากนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ใส่แว่นที่มันกันลูกตาด้วยยิ่งดีเลยนะฮะ เพราะว่า เหตุการณ์ในทุกวันนี้คือไว้ใจอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าใครยังมีพฤติกรรมเสี่ยง ก็ยังไงก็ นึกถึงคนข้างหลังไว้ด้วยนะครับ เราอาจจะไม่ได้เป็นคนเดียวนะฮะ เราอาจจะเอาไปแพร่ต่อให้คนอื่นอีกนะครับ เพราะฉะนั้น อะไรที่แบบว่ามันเสี่ยงเราก็ เลิกนะฮะ ทุกวันนี้ผมก็ เซฟตัวเองสุดๆนะฮะ เวลาที่เล่นเครื่องบินเล่นเฮลิคอปเตอร์อย่างเงี้ย ก็จะ ส่วนมากก็จะไปเล่นอยู่คนเดียวแล้วนะช่วงเนี้ย ไม่ได้ไปเข้าสนามเล่นกับใครเลยนะ ทุกวันนี้ก็หลังบ้านนะครับที่โล่งๆ ก็บินอยู่คนเดียวเลย ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู นะครับ เนี่ยครับใส่เสร็จแล้ว ตอนนี้ ก็ต่อสาย Banana Jack เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาพร้อมกันเลยนะครับกับการต่อสายนะครับกับ กล่อง K-bar ต่อเป็นระบบ S-Bus นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสายอันนี้ ต่อเข้ากับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการประกอบแล้วก็ต่อสายนะครับ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ย เราก็จะมา กันในเรื่องของการบิน การปรับตั้งค่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะตั้งค่าคร่าวๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ ต่อสายเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของมอเตอร์นะครับ ไม่รู้ว่าผิดถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ต่อไปก่อน ส่วนสาย speed ที่เป็นสาย อ่า receive รู้สึกว่า อ่าครับ ตอนนี้ก็เตรียมแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเปิดวิทยุนะครับ แล้วเราก็ตัดโฮนตัวนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เสียบแบตนะครับ อ่าที่ตัว receive มันจะขึ้นเป็นไฟสีฟ้านะครับ ก็คือใช้ได้นะครับ เป็นต่อแบบเป็น S-Bus แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องมาตั้งที่กล่องนะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่กล่องไม่มีไฟอะไรขึ้นเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบตัวนี้เข้าไปนะครับ อันนี้ตัวกล่องจะไม่มีไฟอะไรขึ้นเลย แต่ว่าพอเสียบเข้าไปก็คือมันก็มีโปรแกรมขึ้นมาปกตินะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปตั้งให้มันเป็น S-Bus นะครับ อาร์ ซี Input นะครับ S-Bus ก็ S-Bus แล้วเนาะ อ่า ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ มันต้องมีอะไรที่มันผิดพลาดหรือว่ายังไม่ได้บายหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองบายนะครับ ทำไงให้ก็ได้ให้มันเจอกันนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะลอง reverse ที่ช่องสามดูนะฮะ reverse reverse นะครับ reverse เจอแล้วครับ reverse หาตั้งนานนะฮะ ช่องสามนะครับ เป็นนอแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองเปิดวิทยุอีกที เดี๋ยวลองเสียบแบตอีกทีหนึ่งโทษที อ่า ไฟติดแล้วนะครับ ไฟที่กล่องติดแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ เดี๋ยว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 มันต้องมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะฮะเดี๋ยวลองดูใหม่นะฮะเดี๋ยวผมลองสลับสายดูนะครับ ระหว่างสาย receive กับสาย speed นะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ อ่ะตอนนี้ก็ลองเสียบดูอีกทีนะฮะ อ่าถ้าขึ้นอย่างนี้ reverse ช่องสามเลยนะครับ แปลว่าสายอ่า receive กับ speed อะต้องต้องสลับกันนะฮะ ก็คือสายที่มาจาก speed อะจะต้องเป็นช่อง อาร์ เอ็กซ์ บี นะครับ ส่วนที่มาจาก receive เนี่ยก็ต้องเป็นช่อง อาร์ เอ็กซ์ สี่ นะครับ ก็ reverse ใหม่ไปที่ช่องสามนะครับ โอเค อ่า ตอนนี้ตัด hold ทิ้งไว้เสียบแบตอีกทีนึง อ่า ทีนี้ถ้าเราเร่งนะฮะ มันก็จะหมุนนะครับ แต่ทีนี้พอผมตั้งโฮนไว้นะครับ ก็จะไม่หมุนนะครับ servo ก็จะยกพีทนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ arm ใส่อะไรเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวสำหรับในคลิปนี้ก็ ก็ผมก็จะทำคลิปให้รับชมกันเพียงเท่านี้เนาะ แล้วส่วนในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็มาดูในส่วนของ สามแปดศูนย์ เนี่ย ก็คือบิน hop เดินทางนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ ก็ขอ อาอภัยมาณที่นี้ก็คืออาจจะไม่พร้อมวันนี้ก็คือก็รีบๆทำนะฮะสำหรับคลิปหน้าก็ชมรีวิว สามแปดศูนย์ ลำนี้บินได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ